เด้อแรงงานไทยในอิสราเอล
ครับผม
นักศึกษามาฝึกงานใหม่วันนี้
ครับนักศึกษาฝึกงานครับผม มาฝึกงานมาแรก
วันแรกวันแรกทำงานอะไร
<laughs> ตอน อ่าเก็บมะนาวครับ
เก็บมะนาว
ครับผม ขาไปกับขากลับจะเหมือนกันเลยนะ
รอดูขากลับครับ
ครับผม
แต่งตัวครับแต่งตัวพร้อมเก็บมะนาวครับวันนี้
แต่งตัวพร้อมเก็บมะนาวครับ
โอ
เดี๋ยวโช้ว์เดี๋ยวโชว์สเต็ปก่อนตั้ง
ย ลองเก็บดูลองเก็บดู
อืมผมเก็บไม่ไหวอะครับผม
อืมได้อยู่ได้อยู่
ได้ได้ไหมครับได้ครับ
ไปไปไป
อันนี้เก็บรายวันหรือว่าเหมาครับ
ไปลองรายวันดูก่อนรายวันแบบไหนเอาลองเหมาดิโอ้โอ้
รายวัน เหมาครับ
โอ
โอ้
้
โอ้ยโหลดมาได้อะ
เด็กใหม่คือจวดแท้ครับเด็กใหม่เก็บมะนาวครับวันนี้ครับเป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้าง
ใหม่ครับผม ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
พอได้ไหมงานเนี่ย
ได้ได้ครับผม
อืม
ก็จะอยู่ครบห้าปีสามเดือนนะครับ
มาทำงานวันแรกครับเด็กใหม่ครับวันนี้
วันแรกห้าปีสามเดือนแต่วันต่อไปผมขอกลับ
มาทำงานวันเดียวใช่ไหมเอา
โอ้
เอ็ม
หนักครับถุงหนึ่งประมาณสี่สิบโลเดินเดินเหมือนคนพิการเลย
งานเบาๆงานเบาๆครับงานเบาๆ
ผมไม่เทดังครับ
โอ้ย
ไม่เทดังครับไม่เทดัง
แจ๋ว
นะครับ
โอ้ยเต็มแล้วตัวเนี่ยผ่านไปหนึ่งบล็อกครับ
สวัสดีครับ สวัสดี เอาเรื่องครับผม
<laughs> นี่อะไรนี่ไปดำนามาบ่
ผม
โอ้
ฝุ่นมันบินมาเกาะครับผม
<laughs>
เอาเรื่องอยู่ครับ เอาเรื่องอยู่
โอ้เห็นบักไอเสื้อขาวๆมาใหม่บ่
ไม่รู้หายไปไหนแล้วพี่
โอ้นี่บ่
อยู่นี่อยู่นี่เสื้อดูไม่ได้แล้ว
โอ้นี่
จากจากเสื้อสีขาวเป็นเสื้อสีน้ำตาลอะไร
ผิดประเภทผิดประเภท
ใส่ใส่มาผิดงาน
อืม ฝึกงานวันแรกครับใส่เสื้อขาวมาทำงานครับโอ้เก็บมะนาวจวดแต่ว่าเต็ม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 มาเทมาเท
เดี๋ยวได้แล้ว ไป
กลับบ้านกลับบ้าน
ครับ
ไป
สวัสดี ตัวนี้มันต้องไอ แต่ว่าตาไอผงซักเข้าแล้วพี่
โอ้ผงซักไม่ต้องแล้วเอาโยนทิ้งเลย
สีขาว <laughs> เอาไหมเนี่ยเอาเอาไปใส่ข้างหน้า
ไป ไม่เอาแล้วเอาโยนทิ้งเลย เต็มแล้วไปกลับบ้านกลับบ้าน ไป
กลับบ้านครับพี่
ดำนาไหนมาลูกพี่
เดี๋ยวมะนาวเดี๋ยวมะนาว
มะนาวนึกว่าไปดำนา